ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นทักษะการจัดกระทำแล้วก็สื่อความหมายของข้อมูลนะคะ ข้อมูลในโลกนี้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะเนาะเช่นข้อมูลอะไรบ้างที่เราเพิ่งรับรู้สดๆร้อนๆ
อะไรนะอาจารย์
เช่นข้อมูลอะไรบ้างที่วันนี้เราเพิ่งรับรู้สดๆร้อนๆ
ข้อมูลไปรับตังค์เหรอคะ
อ่าข้อมูลไปรับตังค์แล้วรู้ไหมเนี่ยโรงเรียนจัดข้อมูลไปรับตังค์ยังไง รู้ได้ไงว่าเขามีข้อมูลให้ไปรับตังค์เอามาจากไหน
เขาแจ้งมาค่ะ
เอ่อลักษณะของข้อมูลที่แจ้งมามันเป็นยังไงลูก
แป๊บนึงอาจารย์
จ้ะลักษณะของข้อมูลที่เขาแจ้งมาเขาแจ้งมารูปแบบไหนแจ้งมายังไง
เขาแจ้งมารูปแบบการแบบมีรูปภาพค่ะ แล้วก็ส่งมาให้ค่ะ
อ๋อเป็นตารางรูปภาพส่งมาให้ใช่ไหมแล้วดูยากไหมดูแล้วเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
อ่าเนี่ยนะคะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลคือเอาข้อมูลที่เราได้จากการดูสังเกตนะคะมาทำให้มันเป็นระเบียบอย่างตอนแรกเขาก็ตกลงกันว่าเออตารางนะวันนี้เวลานี้เป็นมอะไรมอะไรแล้วเราก็มาจัดเรียงให้มันเป็นตารางเป็นระบบเราก็จะเห็นชัดเจนเนาะถ้าบอกเขียนเป็นยาวๆเป็นประโยคยาวๆไหวไหมเขียนต่อเป็นความยาวๆเลยไหวไหมถ้าสมมติเอาข้อมูลตารางอะมาเรียงต่อกันยาวๆเองจะดูรู้เรื่องไหมล่ะ
ไม่ ไม่รู้ค่ะ
ใช่มันไม่แบ่งบรรทัดไม่แยกว่ามอไหนเวลาไหนมันจะดูยากเนาะอ่าเพราะฉะนั้นทักษะนี้ก็จะทำให้นักเรียนรู้จักในการจัดกระทำข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะคะข้อมูลนะรู้อยู่แล้วดีแต่ถ้าเอามาจัดคำนวณจัดกระทำจัดระบบมันจะเข้าใจง่ายขึ้นอ่ะมาดูตัวอย่างอันนี้นะคะตัวอย่างมีรูปอยู่กี่รูปดูบนจอมีรูปกี่รูปจ๊ะดูรูปออกไหมรูปเป็นรูปอะไร
ออกค่ะ
มันคือรูปอะไรอะคะ
มันคือเอิม
อธิบายลักษณะรูปมาหน่อยดิ อ่ะ
รูปจะมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกลมค่ะ
อ่า อ่าแล้วรูปแต่ละรูปมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างตรงที่แบบสีดำกับสีขาวค่ะ
อ่าภายในรูปทรงแต่ละรูปทรงเนาะมันมีสีแตกต่างกันอันนี้คือข้อมูลแล้วเราจะมาทำข้อมูลยังไงให้เข้าใจได้ง่ายมาดูคู่ที่หนึ่งนะคะคู่ที่หนึ่งก็คือคู่นี้นี่คู่นี้คู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
คู่ที่หนึ่ง คู่ฐาน คู่ฐานเขาเป็นยังไง
ฐานไม่เหมือนกันค่ะ
เออฐานไม่เหมือนกัน แล้วยังไงอีก
เอิมฐาน
สี่
สีของฐานเออสีของฐานก็ไม่เหมือนกันอีกทีนี้พยายามจับข้อมูลคู่ที่หนึ่งไว้แล้วไปดูซิว่าโอกาสของคู่ที่สองเขาจะมีโอกาสเป็นคู่แบบไหนบ้าง
สีก็ไม่เหมือน
โอเคไหมคะอ่ะมาเลื่อนกันหน่อย
ค่ะ
อ่ะมาดู choice choice มีแบบนี้ choice มีแบบนี้ คิดว่าคู่ของคู่ที่สองเขาน่าจะคู่กับใคร คู่นี้น่าจะคู่กับใคร ดูจากความสัมพันธ์ของคู่แรกฐานเหมือนไหม ยอดเหมือนไหม ฐานไม่เหมือนยอดไม่เหมือนเออคิดว่าไหน
อันที่สองคะ ขอไข่เหรอคะ
คิดว่าคู่ไหน
ขอไข่เหรอคะ
ทำไมถึงเป็นขอไข่อ่ะตัวเองต้องหาความสัมพันธ์ของคู่แรกให้ได้ก่อน คู่แรกประกอบด้วยเหลี่ยม ดำกลมขาวสามเหลี่ยมขาว แล้วมันสลับมาเป็นคู่ของเขาคือกลม แล้วสามเหลี่ยมมาเป็นดำ
อืม
แล้วสี่เหลี่ยมไปเป็นขาวอยู่ข้างบนเออเห็นปะ คู่เขามันไม่เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วแกคิดว่าไง เออเพราะฉะนั้นอะไรที่จะมาเป็นฐานของรูปนี้
ไป
ฐานของรูปนี้ มาจากไหน ฐานของรูปที่หนึ่งมาจากไหนลูก นี่นี่ ฐานของรูปที่หนึ่งมาจากไหน ส่งมา สวัสดีค่ะ ไหน เออมา หนูใส่กระดาษไปยังไงเมื่อวาน ใส่กระดาษดีกระดาษดีไปแล้วเนาะ กระดาษ รอแป๊บนึงหนู
เดี๋ยวห้องตัวเองเดี๋ยวช่วยช่วยกันอยู่ตรงนี้แหละ
พอได้ไหมหนูดูฐานดิฐานสี่เหลี่ยมอันนี้เขากลายไปเป็นอะไร ฐานสี่เหลี่ยมในรูปที่หนึ่งกลายไปเป็นอะไร
รูปสี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เออเนี่ยเนี่ยของคู่ที่หนึ่งเนี่ยคู่สีแดงเนี่ยอ่ะคู่สีแดงเนี่ย ฐานสี่เหลี่ยมของเขากลายไปเป็นอะไร
กลายไปเป็น สี่เหลี่ยมข้างบนเหรอ
เออแต่สีมันเป็นไงแต่สีมันเป็นยังไง
สีต่างกันค่ะ
เออสีต่างกัน ได้ รูปแบบที่หนึ่งแล้วนะต่อไปไอ้ภายในวงกลมสีขาวกลายไปเป็นอะไร วงกลมสีขาวกลายไปเป็นอะไร
เป็นสีเป็นสีดำสีขาวสีขาวค่ะ
วงกลมสีขาวนี่กลายมาเป็นฐานเห็นป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วไอ้สามเหลี่ยมข้างบนกลายไปเป็นอะไร
กลายมาเป็นสีดำค่ะ
เออสามเหลี่ยมขาวข้างบนกลายไปเป็นสีดำอยู่ข้างในเห็นป่ะความสัมพันธ์เขาเป็นแบบนี้ทีนี้แกก็ต้องมาลองหาความสัมพันธ์คู่นี้จะเป็นแบบไหนโดยเลียนแบบความสัมพันธ์ของคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองจะเป็นแบบไหน
สีดำเอ้ยวงกลมกลายมาเป็นสีขาวค่ะ
ไหนวงกลมตรงไหนวงกลมคู่ที่สองมีวงกลมตรงนี้ใช่ป่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันต้องกลายไปเป็นอะไร
เป็น
วงกลมสีขาว
สีขาว
ไปเป็นอะไรอ่ะไปเป็นอะไรไปเป็นฐานหรือไปเป็นยอด
เป็นยอด
ยอดค่ะ
ไปเป็นยอดบนนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเป็นวงกลมสีอะไร
สีขาว
ขาว
อ่าต่อไปไอ้ข้างในข้างในข้างในคือรูปอะไรข้างในสี อ่ะข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย เป็นรูปอะไร
หกเหลี่ยม
เป็น หกเหลี่ยม
เหลี่ยมเออหกเหลี่ยมต้องไปไหนอยู่ข้างในเนี่ยต้องไปไหน
เป็นฐานเหรอคะ
อ่าไปเป็นฐานหกเหลี่ยมอ่าเอางามแล้วกูวาดหกเหลี่ยมไงวะเนี่ย
อ่าน
ตึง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 อ่ะแกไม่ช่วยวาด
ก็เหลี่ยมอยู่ข้างในใช่ไหม
อ่าแล้วต่อไปอะไรอีกเหลืออะไรอีกได้ในได้นอกละฐานในนอกเสร็จแล้วแล้วอะไรอีก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมข้างบนไปเป็นไหน
สี่เหลี่ยม
เหลี่ยม
ข้างใน
ไปเป็น ข้างในของหกเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมข้างบนไปเป็นไหน
ข้างในหกเหลี่ยม
เออเป็นข้างในหกเหลี่ยมงามแล้วกูวาดอีกสี่เหลี่ยมอ่ะเพราะฉะนั้นจะตรงกับข้อไหนลูก
กอไก่ค่ะ
เออเป็นไงง่ายยัง
ง่ายค่ะ
ง่าย เออนี่แหละฝึกคิด อ่ะอันนี้ไม่วาดนะดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะโอ้ตายแล้วซกมกชะมัดเลย แป๊บนึงเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน เคลียร์ อีก ปึ้งต่อไปอันที่สองบ้างนี่รูปนี้เริ่มยาก อ่ะทีนี้ดูความสัมพันธ์ต่อคิดว่าไง ความสัมพันธ์ของอันนี้จะเป็นรูปไหนลองนึกนึกเองให้นึกเองละ ให้นึกเองละ ใครหาความสัมพันธ์คู่นี้ได้วงเลยกขคง
อาจารย์คอควายเหรอคะ
คอควายเหรอทำไมถึงคิดว่าเป็นคอควายอ่ะ
มันเอิม <laughs> มันกลับกันอาจ
ถ้าตรงข้าม
กลับด้านใช่ไหม เออ แล้วคนอื่นว่าไงล่ะ คนอื่นว่าไงล่ะ ทุกอย่างมันต้องเป็นเส้นตรงกันข้ามหมดถูกไหมเนี่ยอย่างสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนในนี้ก็โยกไปเป็นฝั่งตรงข้าม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เออพอได้เนาะทีนี้เดี๋ยวจดเนื้อหาแล้วก็ลองตั้งโจทย์คำถามขึ้นมาเอง โอเคไหมคะอะไรก็ได้ เป็นการจัดกระทำข้อมูลคิดเองเลยอ่ะเดี๋ยวจดเนื้อหาก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนรอตั้งคำถามขึ้นมาเองบ้างนะคะอย่ามาลอกครูนะอย่ามาลอกตัวอย่างครูลองคิดขึ้นมาเองบ้างว่าถ้าเราจะตั้งคำถามที่ทดสอบ การหาค่าความสัมพันธ์ของข้อมูลเราจะตั้งโจทย์ว่าไงดีนะคะ อ่ะมาจดเนื้อหากัน